สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ มาดู EP นะฮะ EP 6 นะฮะของช่อง Vios Channel ครับ ช่อง Vios Channel ครับ ก็ พา FC มาชม พี่เต่าทองนะ พี่เต่าทองจะมานั่งสมาธิ ภาวนานั่งสมาธินะ ให้สงบนะนั่งสมาธิ1 ชั่วโมงนะก็ตอนนี้ พี่เต่าทองก็ จุดธูปนะจุดธูปจุดเทียนนะ จุดธูปจุดเทียนมานั่งตรงที่ตรงลานพระพุทธรูปนะพุทธรูป ก็อยากให้ FC ได้รับชมนะรับชม ว่า บรรยากาศบริเวณ ตรงแห่งภายในถ้ำนะ น้ำทิพย์นะ ถ้ำน้ำทิพย์เขียวนะ ก็รู้สึกว่าพี่เต่าทองจะ ภูมิใจในบรรยากาศบริเวณ ถ้ำแห่งนี้ฮะก็อยากจะนั่งภาวนานั่งสมาธินะฮะ นั่งสมาธิ ก็ยังมีเรื่องราวเล่าขาน แต่ก่อนนะฮะก็ คุณตาเขาเล่าให้ฟังนะคุณตาเล่าให้ฟังว่า ก็มี โยมผู้ชายคนหนึ่งนะโยมผู้ชายคนหนึ่งช่วงปี62นะ เป็นวันพระนะวันพระขึ้น15ค่ำ วันพระขึ้น15ค่ำได้ขึ้นมาบนภูเขา ถ้ำแห่งนี้นะบนภูเขาถ้ำแห่งนี้ แล้วก็ ตั้งใจว่าจะ มานั่งสมาธิบริเวณแห่งนี้นะใต้ถ้ำนะ ใต้ถ้ำของ น้ำทิพย์เขียวนะฮะ ถ้ำน้ำทิพย์เขียวนะ ก็ โยมผู้ชายก็อยาก กำลังจะเดินมาถึงบริเวณแถวนี้นะฮะก็เกิดอาการไม่มีสิ่งลี้ลับนะเกิดอาการเป็นสิ่งลี้ลับ ทำให้ เริ่ม ร่างกายเริ่มมันสั่นไหวฮะสิ่งลี้ลับแล้วเกิดอาการคลั่งฮะแล้วก็เจอ การคลั่งแล้วก็วิ่ง กลับไปทาง ลงภูเขา เหมือนเดิมลงภูเขาเหมือนเดิมนะลงภู ถ้ำแห่งนี้ลงภูเขาเหมือนเดิมวิ่งแบบ ไม่มีสติฮะวิ่งลงไปนะฮะเจอ
ก็ ดูกล้องให้หน่อย
ครับ
ดูกล้องให้
ลงไม่มีสติเลยนะฮะก็ประมาณนี้ฮะ
เห็นไหม
ก็ เล่าขานกันมานะก็ผู้ชาย แกจะอายุประมาณ62 ปีแล้วนะฮะ แกก็ไปเล่าให้ชาวบ้านฟังนะ แล้วคุณตาก็มาเล่าให้ผมฟังนะคุณตาที่มาด้วยกันนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์บริเวณ ถ้ำภูผา น้ำทิพย์นะน้ำทิพย์เขียวนะ ก็พี่เต่าทองก็จะนั่งสมาธิ1 ชั่วโมงนะครับผม ผมก็จะ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะฮะเพราะว่ารอดูพี่เต่าทองจะเป็นยังไงบ้างการนั่งสมาธิความสงบ และมี น้ำตกลงมาจากหิน ผาหินนะ ไปนั่นเลย